คอนเซ็ปต์ของเราก็คือตามสั่งพรีเมียมออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ทานได้ทั้งหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์ทุกแอปพลิเคชันเลยครับ ยอดขายต่อวันนะครับแสนกว่าบาท peak สุดเลยวันหนึ่ง 2-3 แสน บางท่านก็คือทำงานดึกบุคลากรทางการแพทย์พนักงานสายการบินที่เขาทำงาน 24 ชั่วโมงบางทีก็มาปาร์ตี้วันเกิดเหมือนกับว่าไป hang กันมามีสติบ้างไม่มีสติบ้างตี 5แบบว่าเดินสโลสเลกันมาก็มีครับกินเหมือนมื้อกลางวันเลยเขาก็ไปสับมื้อเที่ยงคืนหนักเลยยอดของ curve ในการเติบโตของกะกลางคืนโตขึ้นเรื่อยๆ ต้มผัดแกงทอดเรามีทุกอย่างเลยประมาณ100กว่าเมนูครับเมนูแนะนำของเราก็จะเป็นกะเพราถาดโบราณไฟลุกนะครับทำไมของเราถึงแบบเผ็ดสะใจเผ็ดจัดจ้านนะครับผมเพราะเราใช้พริกถึง3ชนิดนะครับมีพริกขี้หนูสวนเชียงใหม่นะครับพริกแห้งนะครับผมแล้วก็มีพริกแดงจินดาครับของพี่มีท็อปปิ้งให้เลือกมากกว่า50อย่างอ่านเลยนะครับไม่มองกล้องนะครับ ก็มีหมูยอครับหมูห่อเกี๊ยวกุนเชียงหมูเด้งหน่อไม้ดองเส้นเต้าหู้ไข่ทอดซี่โครงหมูหมูตุ๋นปลาหมึกกรอบปลาหมึกกุ้งอกไก่ชิ้นและอีกมากมายครับ เราสตาร์ทที่ 69 บาทครับ ยกระดับอาหารตามสั่งธรรมดาให้เป็นอาหารตามสั่งพรีเมียมเท่านั้นเองทำให้เราขายได้ทุกวัน คอนเซ็ปต์ของเราก็คือตามสั่งพรีเมียมออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ทานได้ทั้งหน้าร้านแล้วก็ทานได้ทั้งออนไลน์ทุกแอปพลิเคชันเลยอะครับผม ที่มาของการเปิด 24 ชั่วโมงพี่มองว่ามันก็จะมีพวกช่วง prime time อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าช่วงดึกๆเนี่ยหาของทานยากมากเลยนะครับเราก็เลยคิดว่ามันควรจะมีร้านอะไรสักอย่างสิที่มันไม่ใช่อาหารฟรีมันควรจะมีอาหารปรุงสดใหม่ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วเราก็สามารถทานได้บางทีแบบไปผับเลิกมาอะไรเงี้ยอยากหาอะไรร้อนๆทานก็มีร้านที่รองรับอยู่เนี่ยครับก็หลังจากเที่ยงคืนตี 1ตี 2ตี 3บางทีตี 4ยังทานอยู่เลยบางท่านก็คือทำงานดึกอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะเป็นกลุ่มพวกบุคลากรทางการแพทย์พนักงานสายการบินอะไรเงี้ยครับที่เขาทำงาน 24 ชั่วโมงบางทีก็มาปาร์ตี้วันเกิดแต่ของเขาก็มา 5-6 คนเป็นโต๊ะเล็กๆอะไรเงี้ยครับใช่เหมือนกับว่าไป hang กันมามีสติบ้างไม่มีสติบ้างพี่ก็เลยมองว่าเกิดไอเดียว่าเราอยากเปิดเป็น 24 ชั่วโมง ยอดของ curve ในการเติบโตของกะกลางคืนโตขึ้นเรื่อยๆกลางวันก็อยู่ประมาณ 65% ถึง 70% ยอดขายต่อวันนะครับทุกสาขารวมกันแสนกว่าบาทแต่ว่า peak สุดเลยวันหนึ่ง 2-3 แสนต่อวันอะไรอย่างเงี้ยครับ ช่วงใหม่ๆตอนที่เราเปิดครั้งแรกครับก็ท้อเหมือนกันเพราะว่าคนยังไม่รู้จักเราแหละนะครับเพราะว่าเราเปิด 24 ชั่วโมงแต่เราก็ยิง ad จนกระทั่งมันเป็นการบอกปากต่อปากเปิดไปสักพักก็เริ่มมีลูกค้าที่แบบจำละว่าร้านเนี้ยเปิด 24 ชั่วโมงก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นไปตามลำดับเลยครับก็สาขาแรกที่เล่นที่บ้านนะครับแต่ว่าก็ไม่เล่นละแล้วเราก็เลยมาทำเป็นสาขา 2 ที่ลาดกระบังสุวรรณภูมินะครับพอทำตรงนั้นเสร็จปุ๊บแล้วก็เริ่มขยายมาที่สาขานี้สาขา3นะครับเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วเองสาขา4มันจะเป็นพวกใต้ตึกเราก็เลยคิดว่าอยากได้ location ที่แบบมันอยู่ในเมืองแล้วก็24ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับผมก็เลยทำเป็นครัวกลางเป็นสำนักงานใหญ่ก็เลยไปเปิดสาขา5อยู่ที่สุขุมวิทอุดมสุขเป็นสำนักงานใหญ่ปัจจุบันที่จะคอยส่งวัตถุดิบให้กับทุกสาขาครับพอเราได้การตอบรับถ้าเปิดระบบนี่คือหนักมาก ก่อนหน้านี้คือเป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทำหมู่บ้านพอดีช่วงก่อนหน้านี้2ปีนะครับธุรกิจเกี่ยวกับอสังหากับขายของออนไลน์มันก็ยังไม่ค่อยบูมเท่าที่ควรเราก็เลยคิดว่าเอ้ยลองทำเล่นๆดูที่บ้านซิมันจะขายได้ไหมอะไรครับเพราะว่าชอบระบบที่มันเป็นเกี่ยวกับแอปพลิเคชันออนไลน์เพราะว่ามันน่าจะตอบโจทย์เราก็ทำเป็น home kitchen อยู่ที่บ้านก่อนอย่างเงี้ยครับใส่เครื่องแบบหนักมากเลยครับทีนี้พอเราทำเอ้ยมันขายได้วันหนึ่ง3ออเดอร์5ออเดอร์10ออเดอร์งั้นเราลองมาทำจริงๆจังๆดูหน่อยได้ไหมเราก็เลยใช้ตรงนั้นนะครับเป็น cloud kitchen ขึ้นมามันต้องใช้เวลาเนาะทำธุรกิจเป็นปีบางทีพี่ก็แบบเข้าเนื้อเอาตรงๆขายคอนโดเป็นหลังๆเลยมาแบกธุรกิจนะ <laughs> ช่วงแรกๆแบกลูกน้องเพราะลูกน้องก็35ทุกสาขานะครับปรากฏว่าเราได้ทีมงานนะครับดีด้วยอะไรเงี้ยช่วยกันคิดสูตรขึ้นมาแล้วลูกค้าก็ชอบแล้วก็ติดใจพอเราวางระบบลงตัวปุ๊บปรับตารางเวลามันก็ happy กับน้องๆแล้วน้องๆก็ได้เงินเดือนกับผลตอบแทนที่สูงขึ้นเราก็เลยค่อยๆเริ่มขยายสาขาจนถึงปัจจุบันครับ ฝากร้านพ่อครัวน้อยนะครับผมร้านน้อยๆแต่ไม่น้อยเลยนะครับเป็นร้านอาหารตามสั่งออนไลน์เปิด 24 ชั่วโมงนะครับผมสามารถสั่งได้ในแอปพลิเคชันทุกแอปพลิเคชันเลยครับมีทั้งหมด 5 สาขานะครับผมมีมีนบุรีสุวินทวงศ์ครับผมมีสาขาลาดกระบังสุวรรณภูมิสาขาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสาขาสาทรนะครับผมแล้วก็สาขาสุขุมวิทอุดมสุขนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับ